โอ้ย
น้ำโค้ก
แปะกินน้ำร้อนแปะกินน้ำร้อน
ขี้หนู ทุเรียนหมอนทอง
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอะไรก็ไม่รู้
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงปลาเผาปลาเผาเลย เยี่ยม สวัสดีค่ะลิงค่ะ สวัสดีค่ะด้าค่ะ เย้
เอ้าทำไมต้องเสียงเบาด้วยอ่ะ
แม่นอนอยู่พวกหนูยังไม่นอนหลับก็เลยมาเล่น
แล้วถ้าสมมติว่าเล่นถึงตี 4ตี 5ได้ไหม
ได้
ว่าแล้ววันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมอะไรกัน
เล่นเกมใบ้คำไปเริ่มกันเลยค่ะ 3 2 1เริ่ม
โอ้โหโอ้โหตกใจ
ถามเลยคนแรก
ข้าวผัดไข่ใส่หมูยอ
ขอใหม่ขอใหม่
ข้าวผัดไข่ใส่หมูยอ
ได้ยินได้ไงวะเหรอ
ไอด้า
ไก่ทอด KFC ไก่ทอด KFC
ไอ้หน้าไปดู
อะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ชานมไข่มุก
เขียนไปเลย
พูดเลยไอ้ที่ชาที่ไม่ได้
อะไรก็ไม่รู้
ข้าวมันไก่ใส่ห่อ
อีกรอบหนึ่ง
ข้าวมันไก่ใส่ห่อ
มี
ข้าวผัดอะไรก็ไม่รู้
เขียนเลยเขียนเลย
ใส่หมูกรอบ
เขียนเขียน
ใส่หมูกรอบ
เขียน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 
ใช่ใช่ถูก
กระเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับ
ขั้นต่อไป ทุเรียนหมอนทอง
อีกรอบหนึ่ง
ทุเรียนหมอนทอง
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ทุเรียนหมอนทอง
อะไรก็ไม่รู้
เขียนเขียนเขียน
มั่ว
บะ
เร็วเร็วเร็ว
บะหมี่เกี๊ยว
เวลาแล้วหมดเวลาแล้วครับ
อีกรอบหนึ่ง
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
อีกรอบหนึ่ง
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
ปลาเผาปลาเผาเลย
หมดเวลาแล้ว5
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
3
อะไรก็ไม่รู้
2 1
เฉลยเอง
เฉลยก่อนเฉลยก่อน
หนึ่งข้าวผัดกะไข่ใส่หมูยอ
ไข่
ถูกไหมถูกอ่ะหนึ่งคะแนน
ถูก ไก่ทอด KFC ถูก ชานมไข่มุกถูก ผัดสปาเกตตี้ขี้เมาถูก ข้าวมันไก่เด้อ
ข้าวมันไก่
ไก่ใส่ห่อ
ข้าวผัดใส่หมูกรอบ
ข้าวมันไก่
ไม่ใกล้เลย
กะเพราหมูสับ
ถูกกะเพราหมูสับถูก
ทุเรียน
อ่ะ
ใช่คือทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียน
แต่ไอ้ได้นี่มันหมูกรอบ
หมูกรอบ
อันสุดท้ายจริงๆต้องบอกว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งแต่จริงๆเขียนว่าปลาเผา
ปลาเผา ปลาเผา โอ้โหหนูมันอยู่กับเพลงไม่ได้ยินเลยนะพูดเลย
อ่ะเดี๋ยวตัดไอด้าเป็นคนเขียนแล้วใช่
ลบเลย
ทั้งหมดกี่คะแนนเมื่อกี้
ห้า
1 2 3 4 5 ได้ 5
5 คะแนน 5 คะแนนเหลือ5คะแนน
อ่ะไอด้าใส่หูฟังไอดีเป็นคนทายบ้าง
เองเขาอยากจะบอกเพลงนี้มันมาก
ต้องไหนวะ
เยี่ยม
มาม่าหมูสับ
ผัดมือเด็ก
มาม่าหมูสับ
ข้าวผัดหมูทอด
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อาจจะเป็นคำที่แบบ
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
อะไรวะ
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
พูดได้เลยพูดได้
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
หมาบัวหมาบัว
ใช่
หมาบวช
ทุเรียนหมอนทอง
สปาเกตตี้ขี้เมา
ผัดขี้เมา
เดี๋ยวเราคำเดิมนี่แหละแล้วก็
ข้าวผัด
อาวันอาวัน
ข้าวผัดไข่ใส่หมูยอ
ข้าวผัดสับหมูทอดสับหมูทอด
อะไรนะหอ
ข้าวมันไก่ใส่ห่อข้าวมันไก่ใส่ห่อ
ตาลอนนี่ตา
ชานมไข่มุก
ข้าวผัดปูอัดใส่หมู
ไก่ทอด KFC
อีบ้า
ไก่ทอด KFC
หมัดไก่ทอด
อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
ไก่ทอด KFC
หมดแล้วปะ
5 4
ต่อไป
3
กะเพราหมูสับ
2 1
กะเพราหมูสับ
หมดเวลา มาแล้ววางปากกา
มาม่าหมูสับ
ทำไมได้ยินว่าทุเรียนหมูทอดอะไร
ผิด
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งถูก
มีปูอัดผิด
มีปูอัด ทุเรียนหมอนทอง
หมอทอง
ผัดขี้เมาผิดข้าว อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
ข้าวสีผับหมูทอด
ผิด
ข้าวสะผักหมู
ข้าวผัดใส่ปูวัดไม่ใส่หมูผิด
ปูอัดปูอัดข้าวผัดปูอัดใส่หมู
ไก่ KFC ถูก กะไม่มี
อะไรทำหล่นไปไหนอะ 1 2 3
1 2 3 คะแนน
3 คะแนน
เออ
3 2 1เริ่มรถยนต์ล้อยาง
ล้อยาง ล้อยาง
น่องไก่น่องไก่
ไปยะลา มาระยอง
มากระลอง มากระลอง มากระลอง
ปลาช่อนปลาช่อน
แม่ชอบกินเป๊ปซี่
ไปช้อปปิ้ง
ฮะ
ไปช้อปปิ้ง
ฮะ
ไปช้อปปิ้ง
ไปช้อปปิ้ง
เส้นเล็กต้มยำ
เส้นเล็กต้มยำ
เอ้ย
เส้นเล็กต้มยำ
ช้าช้า
เส้นเล็กต้มยำ
ขอที
เส้นเล็กต้มยำ
ขอที
เส้นเล็กต้มยำ
เส้นเล็กต้มยำ
อายุน้อย100 โล
ไม่
อายุน้อย100 โล
อายุน้อย100 โล
เฮ้ยโห
อายุน้อย100 โล อายุน้อย100 โล
พอพอ
อายุน้อยร้อยรูร้อยรู ขอที
อายุน้อย100 โล
อายุน้อยร้อยรู
คาปูชิโน่หวานน้อย
อีกรอบหนึ่ง
คาปูชิโน่หวานน้อย
คาปูชิโน่หวานน้อยคาปูชิโน่หวานน้อย คาปูชิโน่หวานน้อย
จ้าจ้า
คาปูชิชิชิ คาปูชิ
โน ปาดอน
ฮะ
พอแล้วพอแล้วเขียนเขียนเขียน
เอาจริงไม่รู้เลย
คาปูชิโนวานอน
เอาจริง
โอ้ย
พี่เบียร์พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเปลี่ยนครับเปลี่ยนคำ
โน วานอน
เขียนเขียน
ปิ้งปิ้งนี่ข้าวหมูปิ้ง
หมึกหกเลอะมุ้ง
เอาใหม่
หมึกหก เลอะมุ้ง
เอาใหม่
หมึกหกเลอะมุ้ง
หมดเวลาเตรียม
หมดเวลา
ไม่รู้อ่ะมือหกเลอะปู
อาปากกว้าง
มือหก
เลอะ
เลอะปู
เออ สองพยางค์เหรอ
ๆมันไม่เป็นคำเลยอ่ะ
มือหกเลอะปู
หมดเวลา
หมดเวลา คิดว่าคำสุดท้ายคืออะไรครับเอาที่คุณเข้าใจครับ
ไม่รู้เลย
ใบ ห่อ อะไรวะใบห่อ
เอาที่พี่เข้าใจอ่ะ
ลิ้นหมูลิ้นหมู
อ๋อ
คำเฉลยก็คือหมึกหกเลอะมุ้ง
หมึก
หกเลอะมุ้งคือคาปูชิโน่หวานน้อย
หวานน้อย
เป็นหวานน้อย
คะแนนไปเลย
น้องไก่ฮะน้องไก่ผิดมันคือล้อยางอันที่สองคือไปยะลามาละนองเป็นปลาช่อนเลย
ไป ยามา
เธอเอามาสองพยางค์อ่ะ
อุ้ยอย่าโทษหนูดิฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
อันที่สาม ข้อที่สาม เขียนว่า
ไปช้อปปิ้ง
แม่แอบกินเป๊ปซี่ไปช้อปปิ้ง ไม่ใกล้เลย อันนี้ถูกแสดงว่ายังถูก
ถูกคำเดียว
อายุน้อย100 โล
100 โล
ร้อยรู้
100 โล 100
โล โล
ลูโอ้ยผิดหมดเลยได้หนึ่งคะแนนครับ
หนึ่งคะแน
ต้มยำ
น มาไอด้ามา
มา หมู หมึก
ขาปูหมึก
หมู หมึกกุ้ง
ปูหมึกกุ้ง
เหมือหมกกุ้ง
ปูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง แม่แอบกิน
ผัดปลาขี้
ยังไม่จบยังไม่จบ
แม่แอบกินลิ้น
แต่แล้ว
จี่ กระทะแม่แอบกินลิ้นจี่
แม่
แอบ
อาบ
กิน
น้ำลีลา
ลิ้น จี่ แม่แอบกินลิ้นจี่
แม่ แอบกินขี้กินขี้
ยัง
แม่แอบกินน้ำโค้ก
โอเค
เออ บายบายบาย
แม่แอบกินน้ำโค้ก แม่แอบกินน้ำโค้ก
แพะ แพะกินน้ำร้อนแพะกินน้ำร้อน ไม่
แม่ แอบกินน้ำโค้ก
แม่กินน้ำร้อนแม่กินน้ำร้อน
โค้ดใครกันนะ
มะม่วง อกร่อง มะม่วง มะม่วง อก
เพลงดับเพลงดับ
ร่อง
พี่บิวนะ
ไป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 ต่อไปต่อ
มะม่วงอกร่อง
มะม่วงถูกบิว
อกร่อง
มะม่วงถูกต้อง
เออ
ต้องก็ยังดี
มะม่วงถูกต้อง
อ่ะมะม่วง
ถูกต้อง
ถูกซ่อง มะม่วงถูกต้อง
รถยนต์18ล้อ
รถยนต์18ล้อ
รถชน18ล้อรถชน18ล้อ
ระนองระยองยะลา
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ระนองละยองยะลา
ละยอละยอยะลา
แล้วก็อะไรนะ
ละยอละยอยะลา
คอยดีคอยดีนิ่ง
ละยอละยอ
ๆรักชอบ
อะไรนะ
ระนองระยองยะลา
ละยองละยาลงละยองละยาลง ละยองละยาลงไก
รักน้อง ดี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 อย่าหัวเราะเร็วเร็ว
ละยองละยองลงไก
รักน้องต้องรอน้องนะ
มั่นใจมั่นใจ รักน้องต้องรอน้องนะ
ฉันชอบกินหนู
กิน
ฉันชอบกินหนู
บิวอยากกินขี้หนู
เร็วเร็ว
พี่ บิว อยากกินขี้หนู
เร็ว เร็ว
บิวอยากกินขี้หมู
แม่กินแคบหมู ไว้ดิไว้ดิเริ่มเขียนแล้ว
บิวชอบกินขี้หนู
ลิงชอบกินขี้หนู
ตำน้ำพริกละ
ตำ
ลาย
เอาให้จบไว้
ตำน้ำพริกละ
น้ำพริก
ละลายใจเธอ
และยายชัยเชิง
ละลายใจเธอ
ตำน้ำพริก
ดำน้
นะตำน้ำพริกและชายาเลอ
Oh my god.
ตำน้ำพริกและชาลงเรือ
สาลาเลยนะ
ตำน้ำพริกและ
ดำน้ำปิง
ไม่ใช่ลำน้ำเอ้ยยำน้ำพริกและยาลงเรือ
ดำน้ำปิง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ลงเรือ
หกเรือ
จะหาตรงนี้แหละ
ทำไมยิ่งพูดแล้วคำมันยิ่งเปลี่ยนวะ
ตำน้ำพริกและชาลงเรือลำน้ำยำน้ำพริกและยาลงเรือนะตำน้ำพริกและชายาเลอ
สุดท้ายครับสุดท้ายสุดท้ายดำน้ำปิงสาลา โอบ
ไก่เห็นตีนงู งูบอก เจ๋งป่ะล่ะ
ฉันตีหัว
แป๊บนึง ไก่เห็นตีนงู งู
ไก่เตะนิ้วโป้ง
ไก่เห็นตีนงู
ไก่เตะนิ้วกู
ไก่เตะได้ งูบอกเจ๋งป่ะล่ะ
งูบอกเจ็บป้าล่ะงูบอกเจ็บป้าล่ะ ไอ้จิกงูงูบอกเจ็บป้าล่ะ ไก่จิก
ไก่จิก โอ่ง
ไก่จิกงูงูบอก
ไก่จิกงูงูบอก
เจ็บป้าล่ะ
เจ็บไหมล่ะ
5 4 3 2 1หมดเวลา
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คำแรกอ่ะ หมูหมึกกุ้ง ฝั่งเนี้ย หมูหมึกกุ้ง แต่คนเนี้ย ปูหมึกกุ้ง แต่มันเก่งมาก กลับมาหมูหมึกกุ้งได้
อะไรไม่รู้กุ้งกุ้งอะไรน่าจะ
แม่
กิน
กินน้ำร้อนใช่ไหม
ที่ถูกต้องคือ
แม่แอบกินลิ้นจี่
โอ้โหไอ้ด้ามาแม่
มาไม่ครบพยางค์
น้ำร้อนอะไร
ไม่แม่
กินน้ำโค้ก
เอาจริงเหรอแต่ปลาคือน้ำร้อนเลย
ข้อสาม
มะม่วงถูก
มะม่วงถูกซ้อน
ถูกซ่อน
มะม่วงอกร่อง รถชน 18 ล้อ เกือบแล้วรักน้อง ต้องรอ น้องนะระยองระยอง
โอ้โห
ละนองระยองยะลา
เป็นรักน้องไม่รู้อะไรครับ
โอ้
ลิงชอบกินกินหนูพี่
ลิงชอบกินขี้หนู
หนูบอกว่าบิวชอบกินขี้หนู
และที่ถูกต้องคือ
ฉันชอบกินหนู
เฮ้ยเกี่ยวอะไรกับ ลิงลิงมาจากไหนลิง
ไม่รู้ไม่ได้ยินอ่ะ ได้ยินว่า
คำที่เจ็ดคืออะไรดำ
ดำน้ำปิง
สาลาหกเรืออะไรเรื่องสาลา
ที่ถูกต้องคือ
ตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำ
ละลายใจเธอ
และอะไร
ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยไก่จิกงูงูบอกเจ็บไหมล่ะ ใครคิด คำจริงอะไรคำจริงอะไร
ก็จริง ไก่เห็นตีนงู งูบอกเจ๋งปั้นละ
บอกเลยไม่ล่ะมันรู้อะไรไม่ล่ะรู้ว่าไก่จิกงูอะไรงูบอกเจ็บไหมล่ะ คอยจองไหนวะแล้วไอ้ด้าพูดคำหัวเราะ ไก่ แล้วพี่จะรู้ได้ไง คือหัวเราะตลอดเลย ไม่มีอะไร
อะไรพี่ยา
เป็นอะไรกันนะ
ทุกคนตอนนี้หนูง่วงแล้วตี 5แล้ว
ไปนอนไหม
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ไอลีนไอด้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กดด้วยกดดัง
Oh no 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 no.